คุณทำกับเด็กอายุ17 ปีแบบนี้ได้ไง คุณรู้ไหมว่าคุณทำแบบนี้นะคุณจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจเคยดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วทำความผิดไหม คนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างสิใช่ไหมคุณตำรวจ
นี่แสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าคุณเนี่ยได้ล่วงละเมิดน้องเขาจริงๆฮะ
ผมยังพูดไม่จบเลยฟังผมพูดให้จบก่อนสิคุณตำรวจ ผมไปล่วงละเมิดน้องเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีเลย เมื่อคืนเนี่ยเราไปเที่ยวกันปาร์ตี้สังสรรค์สนุกสนาน แต่พอได้ที่แล้วเนี่ย ผมกับน้องเขาก็ได้เข้าโรงแรมหาที่พักกัน2 ต่อ 2เพราะโรงแรมมันใกล้แหล่งท่องเที่ยวไงคุณตำรวจไม่จำเป็นต้องขับรถ หรือว่า คุณตำรวจจะให้ผมขับรถไปส่งน้องเขาถึงบ้านทั้งๆที่ผมเมาอยู่ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณตำรวจถ้าเจอด่านขึ้นมาผมก็ซวยนะสิ
แต่น้องเขาอายุยังไม่ถึง18 ปีเลยนะ คุณพาเข้าโรงแรมไปได้ยังไง ตามกฎหมายแล้วเนี่ย ถ้าคุณล่วงละเมิดเด็กอายุต่ำกว่า18 ปี คุณจะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะ
พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับคุณตำรวจ ผมไปล่วงละเมิดน้องเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมพาน้องเขาเนี่ยเข้าโรงแรมก็จริง ผมนอนกับน้องเขาโดยที่ไม่ได้ใส่อะไรและน้องเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรเรื่องนี้ผมไม่ปฏิเสธ แต่คุณตำรวจรู้ไหม ตอนที่น้องเขาไปอาบน้ำ ผมได้ไปดูบัตรประชาชนของน้องเขา พอผมรู้ว่าน้องเขาเพิ่งอายุ17เท่านั้นแหละคุณตำรวจ ผมนอกจากกอดน้องเขาและหอมแก้ม ผมก็ไม่ได้ทำอะไรน้องเขาทั้งคืนเลยคุณตำรวจ
คุณแน่ใจเหรอ ว่านอกจากกอดและหอมแล้วเนี่ย คุณไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยทั้งๆที่คุณสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะ
ก็จริงสิครับคุณตำรวจ ใช่ไหมจ๊ะน้องหนู
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ เรื่องที่หนูร้องเรียนแล้วที่หนูแจ้งความไปมันคือความจริงทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อ ดูหลักฐานในโทรศัพท์หนูก็ได้ค่ะ
น้องนี่น่ารักไม่เบาเลยนะ
แหม พี่นี่ก็ หล่อไม่เบาเหมือนกันนะคะ ดูสิ กล้ามเป็นมัดๆแน่ พี่รู้ตัวไหมคะว่าหนูยืนข้างพี่แบบเนี้ยหนูใจสั่นไปหมดเลยนะคะเนี่ย
แน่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  ปากหวาน มาชน อืม พี่รู้สึกเมาแล้วอะไป เรากลับกันเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออพี่คะ แต่ว่าบ้านหนูเนี่ย มันอยู่ไกลมากเลยนะคะ
แหม ถึงจะไกลแค่ไหนพี่ก็ส่งได้ ไปเรากลับกันเถอะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ หนูขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
ไม่เอานะเดี๋ยวรอภารกิจเสร็จสิ้นค่อยรวดอาบน้ำทีเดียวไปเลยสินะนะนะ
โอเคค่ะ ไอ้แก่เอ้ย ฉันขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานหน่อยเถอะ ไอ้เฒ่าหัวงู
นี่ ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมา10 สมัย มีรางวัลเต็มบ้านเต็มผนังไปหมด ผมบอกว่าผมไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำ คนอย่างผู้ใหญ่โซ่พูดคำไหนคำนั้น ผู้ใหญ่โซ่ไม่ได้โม้ นี่ไงครับหลักฐานของผม
พี่คะ พี่ ได้ ไม่สนใจหนูใช่ไหม งั้นก็ไปเจอกันที่โรงพักกันแล้วกันนะ
เห็นไหมครับคุณตำรวจ หลักฐานกล้องวงจรปิดจากโรงแรม ตอนที่ผมกับน้องหนูเดินออกมาจากห้องผมไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้จับมือน้องเขาแม้แต่นิดเดียว ซึ่งก็หมายความว่า เมื่อคืนเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขาเลย จนน้องเขาหงุดหงิดไปเอง แล้วได้มาแจ้งความไงครับคุณตำรวจ
ใจเย็นก่อนนะครับ ตอนนี้คดีของพวกคุณสองคนเนี่ยดังในโลกโซเชียลแล้ว ผมว่าคดีนี้เนี่ยต้องสืบสวนกันอีกยาวเลย แต่ระหว่างที่รอการสืบสวนเนี่ย ผมขอคุมตัวคุณไว้ก่อนนะครับ จะตั้งตัวเข้าไป
ได้ครับ
นี่ผู้กอง ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขา
เชิญครับ
นี่ผู้กอง ผู้กองผู้กองผู้กอง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนสาวของเด็กอายุ 17 ที่ตกเป็นข่าวอยู่นะคะ เราอยากจะสอบถามว่าปกติแล้วน้องเขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงคะ
ตามข่าวที่ออกมา หนูว่าเพื่อนหนูพูดความจริงค่ะ ปกติแล้วเพื่อนหนูเป็นเด็กเรียนเก่ง มีผลงานทางโรงเรียน และที่สำคัญ เพื่อนหนูเป็นเด็กนักเรียนทุน สอบได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนทุกปีเลยค่ะ เวลาที่เขาอยู่ที่บ้าน เขาก็ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านมาโดยตลอด ไม่เคยมีประวัติเสียหายเลยค่ะ
จากที่สำนักข่าวของเราได้สืบประวัติน้องเขามา ทั้งปู่ย่าตายาย เพื่อนและครูที่โรงเรียน ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเขาเป็นเด็กดีค่ะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และสรุปสำนวนคดีค่ะ ทุกคนคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สำนักข่าวของเราขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ